อันนี้เป็น Sigma 17 มิลนะครับ F4 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้เป็น
อ๋อเป็น F4 โอเค
F4
ลองดูตอนนี้เปิดกันสั่น High เสียงจากตัวกล้อง มา คู่กับ S9 มือไม่ต้องแบบยืดสุดแต่ถ้ายืดสุดประมาณนี้นี่คือยืดสุด ถ้าไม่ยืดสุดซึ่งเราเดิน สองคนก็ยังสบาย โอเคไหม F4 อาจจะไม่ได้เบอร์หลังเยอะมากมาย F8 เดี๋ยวนะเราต้องหมุน อ๋อนี่มันเป็นโหมด P เดี๋ยวต้องตั้งใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้เป็นโหมด P ทีเนี้ยมันกลายเป็น F8 ผมก็งงว่าทำไมมันเซตไม่ได้ ตอนนี้ผมตั้งให้เลนส์เนี่ยเป็น auto นะครับ เป็น F4 อยู่เนาะก็ละลายพอสมควร แล้วก็เมื่อกี้รอบแรก ISO ผมตั้งไว้เมื่อคืนเนาะมันเป็น 1250 ตอนนี้ตั้งเป็น auto หมดละ นี่ auto เป็นไงบ้าง ถ้ายืดสุดก็อย่างนี้ ยืดสุดแขนนี่เสียงจากตัวกล้อง S9 ถ้าเราถือทั่วไปอย่างเงี้ยไม่ต้องยืดมาก เบอร์กำลังสวยนะ F4 โอเคไหมหรือว่าเราจะต้องการซูมโฟกัส เฮ้ยความเป็นเลนส์ฟิก แหมซูมก็ไม่ได้ อ่ะสมมติว่าโฟกัสปึ๊บ โอ้ใกล้อยู่นะ โอ้โห จะชนอยู่แล้วเนี่ย โคตรใกล้อ่ะ เราลองชนเลยอ่ะ โอ้เลนชิดชนแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าเราส่องเข้าหน้า นี่ไง ทีนี้เราเปลี่ยนกันสั่นเป็นแบบ standard นะเมื่อกี้เป็น high เนาะ ก็ยังระยะแขนเท่าเดิมเสียงเหมือนเดิมปั๊บประมาณนี้ มันก็กว้างดีนะแต่ว่าถ้าเราถือมันอาจจะมีโยโย่หน่อยไหม เดินนิดนึงเนี่ยมันก็จะโยถ้ามาบอกเนาะ โยโย่หน่อยไหม ตอนนี้เปิดกันสั่น high นะครับเรามาดูนี่โฟกัส อ่ะชนเลนเลยก็ได้อ่ะ เนี่ยชน hood ละชน hood
นาทีหนึ่งเนี่ยนะ
โคตรใกล้อ่ะ
ไม่เกิน1 นาที